สวัสดีครับวันนี้ที่ Prodrive นะครับพามาชม Toyota GR Yaris นะครับก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากเลยที่สำหรับสาย JDM นะครับที่รอมานานกับรถ Toyota ที่เป็นแบบเอามาแต่งซิ่งได้นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวหลังๆที่ทำให้กลับมาฮือฮาระดับหนึ่งเลยนะครับกับตัวอีกตัวหนึ่งที่ออกใหม่ก็จะเป็น GR Corolla นั่นเองนะครับตัวนี้ก็วันนี้ที่เราตกแต่งไปแล้วนะครับก็จะมีอย่างที่เห็นก็จะเป็นล้อ Yokohama ADVAN นะครับ RG4 เป็นสีขาว White Racing Metallic นะครับ ซึ่งเป็นขนาด 18 นิ้วกว้างประมาณ 9 นิ้วนะครับ คันนี้ภายนอกนะครับยังเดิมๆอยู่ แต่จริงๆ ลูกค้าเนี่ยสั่งชุดแต่งของ Varis ไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เคยสั่งของแต่ง Varis ก็จะรู้กันว่าจะใช้เวลาผลิตค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ ก็ไม่แน่อันนี้อาจจะข้ามไปอีกปีหน้าเลยกว่าจะได้ใส่ตกแต่งกันนะครับ แล้วก็มีตัวโช้ค Ohlins DFV จากประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ เรื่องของ GR Yaris คันนี้นะครับ นี่ก็จะมาจากโรงงานเลยนะครับ เห็นก็คือเป็นกรองอากาศของ Eventuri ตัวนี้นี่เองนะครับ แล้วก็มีใส่ของ HKS ด้วยนะครับอันนี้เป็น step แรกครับ ส่วนที่เหลือคันนี้จริงๆจะเน้นเรื่องความสวยงามชุดแต่ง Yaris เต็มคันนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่จะมีท่อของ Remus เดี๋ยวพาไปชมกันครับ มาดูด้านท้ายของ GR Yaris คันนี้นะครับ ก็จะมีตัวท่อ Remus นะครับ ตัวนี้เป็น Catback แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นปลาย Black Chrome นะครับ ส่วนภายในเนี่ยเดี๋ยวชมกันด้านในนิดนึง ตัวนี้ก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าเนี่ยสรรหามาเองนะครับ ก็จะเป็นตัวค้ำเนี่ยของค่าย DNA Racing Component ซึ่งตัวนี้เราก็ช่วยหามาให้แล้วก็สั่งมาจากอิตาลีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเลย แล้วก็ที่เราต้องมาดัดแปลงนิดนึงก็คือแผ่นตัวนี้ครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันไม่มีรู เราก็ต้องไปทำตัวนี้เป็น custom มาให้ลูกค้านะครับแล้วก็มองทะลุไปก็จะเห็นเป็นเบาะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ Recaro Sportster นะครับ เป็นลูกค้าเลือกเป็นแบบผ้า ก็ตัวนี้ใส่ออกมาลงตัวเลยครับ สไตล์ JDM นอกจากค้ำหลังของ DNA จะมีชิ้นนี้ด้วย ซึ่งจะเป็นตัวค้ำใต้ตัวถังนะครับ เป็นของ DNA จากอิตาลีเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบว่าชุบมาเลยเป็นสีแดง แต่ว่าอันนี้รอใส่ครับ เพราะว่าเมืองนอกส่งของมาแต่ลืมส่งน็อตมานะครับ ก็ตรงนี้ต้องตามของให้ลูกค้าอยู่ ก็ยังไงคนที่ ติดตามช่องของเรานะครับ ชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ทาง YouTube ทาง Instagram แล้วก็ทาง Facebook นะครับสำหรับคนที่อยากสอบถามของแต่งนะครับ ติดต่อทาง Line Official หรือทาง Inbox ตามสื่อต่างๆของเราได้เลยนะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ